สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับ one hundred Baby Challenge นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา หกโมงแล้วค่ะ ทุกคนตื่นมาแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้นะคะ นีน่าทำไฟไหม้ครัวค่ะ เธอทำอาหารแล้วไฟไหม้อีกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้พี่เอมี่ก็จัดการซื้อครัวใหม่หมดแล้วนะคะ นีน่าหน้าเป็นสิวเยอะมากเลยค่ะ คือพี่เอมี่ให้เธอปกปิดแล้วนะคะ แต่ก็ยังเห็นรอยอยู่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นีน่ายังไม่ได้ทำการบ้านเลยนะลูก ทำการบ้านก่อนจ้ะ จะคุยกับน้องเหรอ ไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้แอกเนสกับอันวานะคะ เล่นเกมต่อบล็อกค่ะ การใช้ความคิดนะ แต่ว่ารู้สึกแอกเนสเขาหิวแล้วค่ะ อันวาจะไปไหนลูก อ๋อ อันวาจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนมาเล่นตรงนี้นะคะ จะมาคุยกับพี่ๆเหรอลูก อ๋อ อยากมาคุยกับพี่ๆค่ะ ใกล้เวลาไปเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้เฟอร์บี้ท้องอยู่นะคะ ตอนนี้ท้องระยะที่สองแล้วนะคะ ใกล้จะระยะที่สามแล้ว ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่านะคะ เธอจะได้ลูกแฝดหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยแพ้ท้องค่ะ อ้าว นี่ไง โธ่เอ๋ย คัพเค้กก็ทำอยู่ตรงนี้ตั้งเยอะ เดี๋ยวเด็กๆหิวยัง ตอนนี้แอกเนสนะคะ หิวแล้วค่ะ มากินคัพเค้กที่แม่ทำไว้นะคะ อันวาบอกผมกินบ้างสิ เอาแอกเนสกินเสร็จแล้วเหรอลูก กินเร็วมากเลยนะ กินเสร็จแล้วก็มาขับถ่ายเลยนะคะ ดีมากจ้ะ การใช้กระโถนถึงระดับสองนะคะ โอ้ การเคลื่อนไหวของแอกเนสนะระดับสามแล้วค่ะ ใกล้จะระดับสี่แล้วนะ อันวากินเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ พี่เอมี่เลยให้เขามานั่งกระโถนพร้อมกับแอกเนสไปเลยนะ โอเค จะได้มีเพื่อนคุยค่ะ ตายแล้วนีน่าทำไมยังไม่ไปเรียนลูก การบ้านอย่าลืมเอาไปด้วยไปส่งครู โอ้โห ต้องรีบใส่กระเป๋าให้เขาเลยนะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาเปิดร้านแล้วร้องไห้ทำไมเธอ เศร้าอะไรอีกอะ แพทริกรู้ไหมฉันท้องอีกแล้วจ้า จริงๆนะฉันท้องแล้ว จริงเหรอครับ ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะพี่เอมี่กำลังคิดว่าพี่เอมี่จะจ้างพนักงานเพิ่มนะคะ พี่เอมี่จ้างบิลลี่เบคนะคะ เขาวาดรูปได้ค่ะ ทดลองงานก่อนละกันนะคะ ยี่สิบเหรียญ ภาระเขานะคะก็คือต้องวาดรูปนะคะ แล้วก็ช่วยงานในร้านค่ะ แพทริกพี่เอมี่จะเพิ่มภาระให้ด้วยการซ่อมนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะให้เฟอร์บี้มาอาบน้ำให้กับเอ็กเนสค่ะ ส่วนอันวานะคะ ระหว่างรอการอาบน้ำนะคะ ก็ให้นั่งเล่นเกมต่อบล็อกไปก่อนนะจ๊ะ ฝึกความเคลื่อนไหวค่ะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานไม่เข้าร้านล่ะ เขาติดกันอยู่ตรงนี้หรอ คืองงอะ ทำไมเขาติดกันอยู่ตรงนี้คะ เขาไม่เข้าไปในร้านกันหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ก็เข้าได้นี่ โอเค เฟอร์บี้อาบน้ำให้แอกเนสเสร็จแล้วนะคะ อาบให้อันวาต่อเลยจ้า แอกเนสก็มาคุยกับพี่ยูนิคอร์นนะคะ แต่พี่เอมี่ว่าให้เล่นแท็บเล็ตดีกว่า อุ้ยเลื่อนระดับอะไรเอ่ย เลื่อนระดับการพูดค่ะถึงระดับสามแล้ว ต่อไปนะคะพี่เอมี่ให้เขาทำการสื่อสารต่อเลยนะ โดยการดูวิดีโอเด็กเล็กไปนะคะ คือจริงๆอันวางง่วงนอนแล้วนะ แต่พี่เอมี่ให้เขาฝึกใช้กระโถนค่ะ ฝึกกันไปเลยสองพี่น้องนะคะ จะได้ผ่านไวๆค่ะทักษะ นีน่ากับเปตองก็กลับมาแล้วนะคะ คือนีน่าเนี่ยหน้าบูดบึ้งมากเลยอ่ะ เธออยากได้ความสนุกค่ะ ส่วนเปตองก็ดูสดชื่นดีนะคะ ถ้าทางเรียนจะไม่มีปัญหาอะไร เอ้า เดี๋ยวเปตองเธอจะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย นีน่าบอกปวดเมื่อยไปหมดเลย เปตองนะคะพี่เอมี่ให้เขามาช่วยงานในร้านก่อนค่ะ โอเค ดีมากเลยลูก ให้เปตองฝึกวาดรูปต่อเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลูกเฟอร์บี้นะจ๊ะ วาดรูปต้องเป็นเลิศค่ะ คือพี่เอมี่เพิ่งเห็นนะคะ ว่าโซฟานี้มีแต่รอยขีดข่วนค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่มนุษย์หมาป่ามานะ เขามาตะกุยหรอ หรือว่ายังไง คือเราซ่อมรอยขีดข่วนได้นะคะ นี่ไง เหมือนใหม่ละจ้า ง่วงนอนแล้วล่ะลูก ให้แม่พาเขานอนไหม ผมอยากได้ไดโนเสาร์ว่ะ ผมอยากได้ไดโนเสาร์มากเลย โอ้ยไดโนเสาร์แม่จะหาที่ไหนแล้วลูกตลกแล้ว เฟอร์บี้พาแอกเนสมานอนแล้วนะคะ หลับซะนะลูก ครับผม โอเค นีน่าทำอะไร นีน่าจะทำกับข้าวเหรอ อ๋อ แล้วไป คือนีน่าทำคัพเค้กนะคะ ไนท์โทรมาหานีน่าค่ะ ชวนนีน่าไปเที่ยวเล่นลูก โอ๊ยไปไม่ได้ค่ะพ่อ การบ้านหนูยังไม่ได้ทำเลย ไปต้องขึ้นมาทำการบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนีน่ากินคัพเค้กเสร็จแล้วก็ทำการบ้านเหมือนกันนะลูก คือพี่เอมี่สงสัยมากเลยว่าต้นคริสตัลเราทำไมยังไม่โตสักทีนะคะ อยากให้ต้นคริสตัลโตเร็วๆค่ะ มันรดน้ำไม่ได้ด้วยเนี่ย ทำไมมันไม่ให้รดน้ำพี่เอมี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วค่ะ ทักษะการทำสวนของเฟอร์บี้อยู่ระดับสามนะจ๊ะ ดีมาก ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง ก็มีคนมาทำงานอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็วางทิ้งเอาไว้เนี่ย พนักงานเราไม่มาเก็บเลยค่ะ โอ้โห รูปวาดก็นี่รูปวาดใครเนี่ย แพทริกจ้า เก็บเลยค่ะ ส่วนอันนี้ของใคร นี่ก็แพทริก โอ้โห แพทริกนี่วาดเยอะมาก โอ้โห ดูคนนี้นะคะ บิลลี่ อุ้ย บิลลี่วาดน่ารักจังเลยอ่ะ บิลลี่เบค เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวทีน่า เธอจะมานั่งเล่นตรงนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ไปเก็บของอ่ะ คือของก็เต็มโต๊ะเลยนะคะ ทีน่าไม่มาเก็บ วิ อันนี้ใครทำทิ้งไว้อ่ะ เฟอร์บี้ทำไว้ เอ้า เฟอร์บี้ทำไว้แล้วไม่ได้เก็บเหรอเนี่ย ตายแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวก่อน เฟอร์บี้ง่วงนอนมากเลยอ่ะ ตายแล้วพี่เอมี่ลืมเลยค่ะ มัวแต่ให้เขาวิจัยต้นไม้อยู่นะคะ ตอนนี้ให้เฟอร์บี้กินสตรอเบอรี่ค่ะ โอเค พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาปิดร้านแล้วนะคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ว้าว วันนี้ได้ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ เปิดมา สิบเอ็ด ชั่วโมง โอเค รายได้ดีค่ะ
Yama Kalu.
เดี๋ยวเธอก็ขึ้นไปนอนนะจ๊ะ มาดูทักษะของแฝดเราดีกว่านะคะ แอกเนสนะคะ โอ้โห การคิดเพิ่งระดับหนึ่งเองอะ น้อยมากเลยนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่ไประดับสี่แล้วนะ ส่วนอันวานะคะ ก็การเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสามค่ะ นอกนั้นระดับสอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เขาตื่นมานะ เราจะต้องฝึกทักษะแฝดเราให้เยอะๆแล้วค่ะ นีน่านะคะ ตื่นมาตอนตีหนึ่งค่ะ มาซ่อมคอม คอมพังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ โอเค ดีมากลูก ได้ทักษะงานช่างด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะตีสามนะคะ อันวาตื่นมาเฉยเลยอ่ะ ตื่นมาแล้วไปปลุกพี่ค่ะ คืออันวาเขาหิวอ่ะ นีน่าเตรียมแซนด์วิชแฮมชีสให้อันวานะคะ คืออันวาหิวมาก
Binaza?
หิวมากเลยโมโหอ่ะ โอเค เอานมให้น้องด้วยนะลูก อ๋อ มันวางไม่ได้ค่ะ มันวางได้อย่างเดียว อันนี้เป็นหมอดไง ถ้าเป็นโต๊ะของเกมอ่ะ มันจะวางได้ทั้งสองอย่าง โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย ทำไมทำแบบนั้นล่ะ โถเอ้ย คืออันวาเขารู้สึกร่าเริงแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เขามาต่อบล็อกเลยค่ะ เพื่อจะได้ฝึกทักษะความคิดนะ ตอนนี้นะคะ เปตองได้ทักษะการเล่นเปียโนถึงระดับสองแล้วค่ะ พอแล้วมั้ง เดี๋ยวกินข้าวเถอะลูก เพราะว่าต้องไปโรงเรียนอีก
Ibni Ufa.
แม่กินคัพเค้กเหรอ ทำไมไม่ไปกินสตรอเบอรี่ล่ะ
Aflin.
จ๋า แม่กำลังจะกินเนี่ยแหละ หนูรู้สึกว่าหนูจะไม่สบายอีกแล้วอะแม่ เปตองยังไม่มีทักษะการทำอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่เอมี่จะให้เธอทำแซนด์วิชชีสย่างนะคะ
Yo, Zip.
ดูซิว่าจะได้เรื่องไหม อย่าไฟไหม้เท่านั้นพอลูก ว้าว นั่นไง อุ้ยตายแล้ว ตกใจ ตกใจเลย ไหม้เลยอะ โอ้ย ตายแล้ว อะไรกัน โอ้โห โอ้ย ลูกร้องใหญ่เลยอะ
Rohana?
เซ็งค่ะ เดี๋ยวพี่เอมี่ไปจัดการเฟอร์นิเจอร์ให้เขาก่อนนะคะ ภายในสองวันนะคะ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ครัวไปแล้วสองชุดนะ โห อ่ะ ทำง่ายๆ เออ ขนมปังนมแล้วกัน ลองดู โอ้ แต่ใกล้เวลาไปเรียนแล้วด้วยอ่ะ เฟอร์บี้กับนีน่าค่ะ เอาเด็กๆออกมานอกบ้าน ไฟดับแล้วจ้า เข้าบ้านได้แล้ว
Levy!
โถเอ้ย เข้าบ้านมาได้แล้วเธอ
Levy!
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอีก เอาอีกแล้วเหรอ ไฟไหม้อีกแล้วเหรอ ทำไมเปตองเธอทำอาหารไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟอร์บี้ มาช่วยดับไฟหน่อย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันลาม โอ้ย เซ็งมากจ้า คือเปตองต้องเลิกทำอาหารแล้วค่ะ คือเดี๋ยวก่อนเขาไม่ไปโรงเรียนกันหรอ คือนีน่าน่าจะไปเรียนแล้วนะคะ โอเค นีน่าไปเรียนแล้ว แต่เปตองเธอไม่ไปเรียนเราเธอมาแอบเล่นเกมอยู่นี่ เธอ อื้อหือไม่ไหวเลย คือตอนนี้พี่เอมี่ให้แอกเนสกับอันวานะคะ เขามาเล่นบ้านตุ๊กตาด้วยกันค่ะ จะได้ฝึกจินตนาการไปนะ ให้ถึงระดับสามไวๆเลยนะลูก ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะคะ ก็คือให้เฟอร์บี้มาเปิด arena ค่ะ โอเค เปิดแล้วเรียบร้อย เปตองควรไปฝึกเล่นดนตรีดีกว่านะจ๊ะ จะได้ทำปณิธานเธอไปด้วยนะ อ๋อ จริงๆต้องอาบน้ำแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรให้เขาฝึกไปก่อนละกัน โอเค แอกเนสทักษะจินตนาการไประดับสามแล้วนะคะ ส่วนอันวาก็ระดับสามแล้วเหมือนกันค่ะ โอเค ดีเลย แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อันวาอยากเข้าห้องน้ำ อันวาไปเข้าห้องน้ำเลยลูก ส่วนแอกเนสต้องการสุขอนามัย เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วไปหาอะไรกินนะลูกป่ะ มีทูน่าอยู่นะคะ ให้เขาหยิบไปเลยค่ะ ตอนนี้อันวามาคุยกับแม่เขานะคะ คุยเรื่องต่างๆค่ะ เรื่องสัตว์เรื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยอะ ได้ทักษะการสื่อสารค่ะ แม่ก็ไม่ฟังลูกคุยเลยนะ แม่ครับ ผมอยากนอนแล้วว่า แม่จะไปเล่านิทานให้ผมได้ไหม ไปนอนเองเถอะลูก แม่ทำงานอยู่ ทำงานอะไรครับ แอกเนสกินเสร็จแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เขามาฝึกใช้กระโถนต่อเลยค่ะ ส่วนเปตองเลิกเล่นก่อนได้ไหม เปตองมาขัดห้องน้ำเลยลูก โอ้โห หนูอย่ากินอย่างนี้สิลูก ให้กินนะไม่ได้เล่น
อร่อยเหมือนพี่นีน่าทำไหมเนี่ย
เปตองยืนเฝ้านะคะ ทักษะการสื่อสารอันวาระดับสามแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาเปลี่ยนระดับทักษะนะคะ เขามีวิ่งวิ่งขึ้นด้วยนะ อันวาเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ถึงระดับสาม การคิดค่ะ คือพี่เอมี่ให้แอกเนสเข้ามานั่งกระโถนต่อนะคะ เพราะว่าอยากให้ทักษะการใช้กระโถนเขาถึงระดับสามไวๆนะ โอ้ยการคิดยังไม่ถึงระดับสองเลยอะ ตายแล้ว ส่วนเฟอร์บี้ก็เล่น flashcard กับอันวานะคะ ฝึกทักษะค่ะ ฝึกให้ถึงระดับสามเลยนะ รู้ไหมอันนี้อะไรลูก ไม่รู้ครับ เปลี่ยนครับ โอเค ทักษะการคิดของอันวาถึงระดับสามเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือการใช้กระโถนนะคะ ที่ต้องถึงระดับสามค่ะ โอเค แอกเนสมาพอดีเลย แอกเนสเนี่ยการคิดยังไม่ถึงไหนเลยอะโอเค พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้นะคะ เล่นกับแอกเนสค่ะ ส่วนอันวาใส่จะไปนอนแล้วค่ะ โอ้ยเฟอร์บี้ก็ไม่ไหวหรอ เฟอร์บี้เป็นไร เฟอร์บี้อยากเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเฟอร์บี้เดี๋ยวแป๊บนึงเล่นกับลูกไปก่อนได้ไหมอะโอ้ยฉันอยากไปเข้าห้องน้ำอะโอเคเล่นกับลูกก่อนก็ได้ คือนีน่ากลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ แล้วแบบ อื้อหือ ทำไมไม่ไปอาบน้ำลูก เป็นผู้หญิงซกมกได้ไงไปอาบน้ำ แอกเนสทักษะระดับสองแล้วเหรอ โอ้โห เหมือนกับว่าเล่นกับแม่เขาแล้วแบบไวมากเลยนะคะ โอเคดีเลย เพราะฉะนั้นพอก่อนไหม คือสงสารแม่เขาว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำจะแย่อยู่แล้ว พอก่อน โอเค พี่เอมี่ให้แอกเนสมาใช้กระโถนต่อเลยนะคะ ให้ถึงระดับสามไปเลย โอ้โห ยังไม่ถึงค่ะ โอ้ ไม่ไหวไม่เป็นไร แหม อีกนิดเดียวเองอะ โอเค การคิดแล้วกัน ให้เอ็กเนสมาเล่นต่อบล็อกเลยนะคะ เพื่อจะได้พัฒนาทักษะความคิดค่ะ เปตองหนูก็ทำความสะอาดบ้านหน่อยสิลูก เนี่ยเก็บกวาดหน่อย เปตองไม่ต้องทำอาหารแล้วนะ แม่บอกไว้ก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวให้เปตองไปอาบน้ำ จริงๆ ถ้าเล่น flashcard กับแม่เขานี่จะไวมากเลยนะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ ให้เฟอร์บี้มาดูแลต้นคริสตัลหน่อยค่ะ ให้เธอกำจัดวัชพืชนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยอันนี้ด้วยค่ะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้นะคะ เปตองค่ะ อ่านหนังสือให้แอกเนสนะคะ ฟังตอนนอนนะ ผู้ใหญ่อ่านหนังสือให้เด็กฟังนะคะ เด็กจะได้จินตนาการด้วยค่ะ โอเค ดีมาก ตอนนี้นะคะ เฟอร์บี้ง่วงแล้วค่ะ พี่เอมี่ว่าให้เฟอร์บี้ไปปิดร้านดีกว่า ก่อนปิดร้านนะคะ ดูหน่อย โอ้ เดี๋ยวรูปขายได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็พวกงานกระเบื้องก็ขายไปได้นะคะ เพชรตรงนี้ก็ขายไปได้แล้วนะ ดีมาก โอ้โห งานภาพวาดเต็มเลย <laughs> โอ้ย พนักงานเราไม่เก็บเลยอะ หรือว่าลูกค้าเยอะจนเก็บไม่ทันก็ไม่รู้นะ โอเค ให้เฟอร์บี้มาปิดร้านค่ะ วันนี้ได้เท่าไหร่จ๊ะ โอ้ ทำไมวันนี้ได้น้อยจัง สองพัน กว่าเหรียญเองอะ ทั้งๆที่แบบรูปขายได้หลายใบเลยนะนั่นน่ะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ เด็กแฝดหลับกันหมดแล้วนะคะ ก็เหลือนีน่ากับเปตองค่ะ นีน่ากับเปตองนะคะทำการบ้านค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะลูก จะรีบทำไปไหน อ๋อ ก็หนูมีความรับผิดชอบนี่คะ อ๋อจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เบมี่ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าเฟอร์บี้จะคลอดลูกและได้ลูกแฝดหรือเปล่านะคะ กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอมี่ด้วยค่ะ แล้วกดปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ